สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โห BoomChitจัดให้ เอาไปเอาไปเอาไป
สวัสดีลูกค้าก่อน
เอา
สวัสดีลูกค้าก่อนสัวัสดีครับ
สวัสดีคร บ เข้าสู่ช่วง BoomChit
BoomChit จัดให้ วันนี้ BoomChitจัดให้ Unboxing นะครับผมเรามี EP ที่เท่าไหร่พี่ตอนนี้
EP 4
EP ที่ 4 แล้วนะครับผมก็มีคนดูเป็นล้านแล้ว
โอ้โหเยอะมากคน subscribe เต็มไปหมดเลย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับ
ขอร้องครับขอร้อง
ครับผมวันนี้เราก็จะมี Body Part ที่ขึ้นชื่อเขาเรียกว่าโด่งดัง
มาจากไหนมาจากไหนประเทศอะไร
มาจาก Japanese
โอ้โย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 
แดนปลาดิบเหมือนคลิปก่อนที่น้องผมพูดไว้ นั่นเองนะครับผมก็เป็นแบรนด์ 3D Design สำนักแต่งจากประเทศ
โอเคโอเค สำนักแต่ง
ญี่ปุ่น
และชื่อนี้ดังมาก
ชื่อนี้ดังมากครับ
พูดไปใครๆก็ต้องรู้จัก
3D ดัง
ไม่ใช่ดังแบบนี้
ไม่ใช่เหรอ
เป็นชื่อเสียงในวงการแต่งรถ
เป็นชื่อเสียงในวงการแต่งรถนะครับผมก็จะเป็น character แบบเรียบหรูหรูหราหมาเห่าสวยงามสุด
ดูเลยไหม
ๆชิ้นที่หนึ่งครับผมมาแล้ว ก็อันนี้นะครับผมนะ 3D นะฮะมีบาร์โค้ดเป็นโค้ดเข้ามาด้วยนะครับพี่
เฮ้ยมีภาษาญี่ปุ่นด้วยอ่านภาษาญี่ปุ่นด้วย
เดี๋ยวมันจะซิกุรามจะ
เอามา
ขอโทษครับอันนี้ G01 นะครับ Diffuser นะครับผม 3D Design นะครับ
G01 ก็คือตัว
X3 ตัวใหม่นั่นเองนะครับใช่
X3 ตัวล่าสุด โอเค
อันนี้เป็นอะไรพี่
ลิ้นหน้าครับลิ้นหน้าคาร์บอน
ลิ้นหน้าคาร์บอน 3D Design ใส่กับ X3 G01 นะครับผมกันชน M Sport
M Sport M Sport
สวยงามงามนี่ยังไม่ทันเห็นเลยนะก็สวยงามเนี่ย
เดี๋ยวแกะดูอีกทีหนึ่ง
ไปแกะแล้วช็อกกันไปดี นี่คือสปอยเลอร์ของอะไรครับพี่
ของคุณ20สปอยเลอร์คาร์บอล
สวยงามไหมครับพี่
สวยงาม
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่ได้แกะก่อนไหมล่ะ
รูปทรงแค่นี้เราก็ดูแล้วรู้แล้วนั้นสวยงามแน่นอน
ดูจากองศาแล้วใช่เลย
ใช่เลย fitting พอดีเป๊ะโปเชะโปเชะ
นี่ก็ธรรมดาที่ไหน
ไปส่ง
อันนี้อะไรครับน้องบูมน้องบูมครับอันนี้อะไรอย่าชกอย่าชก
roof spoiler
ของรุ่นไหนของรุ่นไหน
ของรุ่น G20
roof spoiler ก็จะไปติดอยู่ตรง ข้างหลังตรงกระจกท้ายเนาะด้านบน
ใช่ครับ
ต่อไปครับแบบให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น
ให้ดูหลังคากว้างขึ้นสวยงามหรูหรามากขึ้นนะครับ
ใช่ให้มันรับกับสปอยเลอร์ด้วย
ต้องครับ
โอเคสวยงามไปต่อ
BoomChitจัดให้จบไปแล้วครับ EP ที่4
สำหรับใครที่ต้องการที่จะสั่งซื้อสินค้ากับ 3DDesign กับเรานะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นชั้นนำทั่วโลกเราสามารถสั่งได้หมดเลยก็สั่งทางได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับผม ได้ที่ Line @Autobahn นะครับผมแล้วก็เรามี YouTube Channel ที่ดูกันอยู่เลยนะครับ Autobahn Thailand นะครับ Like and
Subscribe
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พี่
ติด